อาจารย์บาสน้องเบียร์ออกมาโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงไม่มีมาลัยพวงใหญ่ แต่สิ่งที่ได้มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิต ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของทางอาจารย์บาสของทางน้องเบียร์และเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเอามาเว้าสู่ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮาได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ซึ่งทางน้องเบียร์เนาะครับผมเนาะก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับเวลาพี่น้องขอบคุณมาลัยที่ในมอบให้เนาะครับผมเนาะถึงจะบ่มีแบงค์ใหญ่ๆถึงจะบ่มีมาลัยพวงใหญ่ๆแต่สิ่งที่ได้มันสำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งอาจารย์บาสเองก็ได้ออกมาแชร์โพสต์นะครับผมเนาะของน้องเบียร์คือกัน อาจารย์บาสได้แชร์โพสต์พร้อมข้อความที่ว่า ปีนี้รวม 90,000 ไม่ถึงแสน แต่ก็สุดยอดครับ ขอบคุณพลังรัก FC น้องอุ๋งอิ๋งที่รักเอ็นดู พวกเราสองคน ตอนนี้ใช้เงินหมดแล้วนะครับว่าซั่นเด้อาจารย์บาสว่าเนาะครับผมเนาะส่วนทางน้องเบียร์ที่ออกมาโพสต์น้องเบียร์ได้โพสต์ว่า ต่อให้หนูไม่มีพวงมาลัยใหญ่ๆ แบงค์ใหญ่ๆ หนูไม่เสียใจเลยค่ะ แต่หนูก็ดีใจมากถึงมาลัยปีนี้ไม่เหมือนคนอื่น แต่มาลัยก้อนนี้มีค่ามากที่สุดในชีวิต เงินถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่เหลือ แต่นี่คือบ้านที่เราจะได้อยู่ตลอดชีวิต ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพ่อกานต์ชัย ขอบคุณครอบครัวแม่หน่อย ขอบคุณแม่แก้ม บ่าวเอกและพี่ๆทุกคนที่ขาดไม่ได้ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ที่ support หนูจนทำให้เกิดมาลัยพวงนี้ที่มีค่าที่สุด บ้านพลังฮัก พลังฝัน BBG วงเล็บหอบฝัน2ซึ่งน้องเบียร์ก็ได้โพสต์นะครับผมเนาะรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มอบนะครับผมเนาะสิ่งต่างๆให้นั่นคือ1แม่ฮักน้องออแกนนะครับผมเนาะช่วยลูกซื้อที่ดิน2พ่อฮักไม่ประสงค์ออกนามเสา2ต้น3แม่สมสวยเสา2ต้น4แม่นัดพ่อคึกเกาหลีอิฐบล็อก500ก้อน5แม่ก้อยกทมอิฐบล็อก500ก้อน6พี่นีออสเตรเลียอิฐบล็อก500ก้อน7แม่ก๊อฟ FC น้องอุ๋งอิ๋งพ่อกานต์ชัยอิฐบล็อก500ก้อน8หลวงพ่อในเมืองศรีสะเกษ 9 แม่ทิพย์ปูน 2 กระสอบ 10 ไม่ประสงค์ออกนาม อิฐบล็อก 285 ก้อน 11 อ้ายฮักเกาหลี รถโม้ปูน 1 คิว 12 พ่อสุวิทย์ อิฐบล็อก 800 ก้อน หน้าต่าง 4 บาน 13 แม่บุตรดี หน้าต่าง 3 บาน ปูน 10 กระสอบ เหล็ก 10 เส้น 14 หลวงพ่อเสา 1 ต้น หน้าต่าง 1 บาน 15 พ่อสุบิน รถโม้ปูน 2 คิว 16 พ่อสอหนุ่มทะเบียน หน้าต่างใหญ่ 1 บาน ขอให้ทุกท่านร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณพ่อโจผู้ให้โอกาสเด็กคนนี้จนถึงฝัน หนูขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านจากใจอีกครั้งนะคะ รักหนูนานๆเด้อจ้า นี่คือโพสต์ของน้องเบียร์เนาะครับผมเนาะ พร้อมลงรูปพี่น้อง คือรูปบ้านพลังรัก พลังฝัน BBG หอบฝัน 2 เนาะครับผมเนาะ เป็นรูปที่น้องเบียร์ถ่ายรูปบ้านและถ่ายรูปอุปกรณ์พี่น้อง พร้อมรูปอีหล่าน้อยเฮาพี่น้อง เห็นแบบนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ดีใจแทนน้องเบียร์นำ หลังจากที่เฮาได้ติดตามน้องเบียร์กับทางอาจารย์บาสเนาะครับผมเนาะมาตลอด ตั้งแต่น้องเบียร์พี่น้องเข้ามาวงใหม่ๆเนาะครับผมเนาะ นั่งอยู่ใต้เวที ไม่มีชุด ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนาะครับผมเนาะ ตอนนั้นคิดเห็นอีหล่าน้อยเฮากันเด้พี่น้อง ตอนเข้าวงใหม่ๆเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮากะบ่มีชุดพี่น้อง ไม่มีรองเท้า ไม่มีชุด บ่มีหยังเลยเนาะครับผมเนาะ ได้ความอนุเคราะห์ ได้ความเมตตาจากหลายๆท่าน แม่แก้มเนาะครับผมเนาะ ตอนนั้นแล้วก็ทางแม่ติ๋ม พ่อกานต์ชัย และพี่ๆในวงเนาะครับผมเนาะ ครูปอ ครูเอ ที่ซอยกันหาชุดให้น้องตอนนั้น เรายังจำภาพเหล่านั้นได้เนาะครับผมเนาะ โชคดีที่หล่าน้อยเฮามีพ่อๆแม่ๆ FC ให้ความฮักความเมตตา ให้การซัพพอร์ตตั้งแต่มื้อแรกๆที่หล่าน้อยเฮาเข้ามาเนาะครับผมเนาะ ส่วนน้องเบียร์พี่น้องกำลังซัพพอร์ตอาจจะไม่เยอะเท่าอีหล่าน้อยเฮา แต่เฮาก็เห็นน้องเบียร์แล้วก็ทางอาจารย์บาสสู้มาตลอดเนาะครับผมเนาะ จนฮอดมื้อนี้ความฝันใกล้จะเป็นความจริง ก็ต้องบอกว่าดีใจนำอาจารย์บาสและก็ทางน้องเบียร์อีหลีเนาะครับผมเนาะ ที่กำลังจะทำความฝันตัวเองให้เป็นจริง อันนั้นคือมีบ้านอยู่เนาะครับผมเนาะ สร้างบ้านอยู่ และต้องบอกเนาะครับผมเนาะว่าสิ่งนี้น้องเบียร์กับอาจารย์บาสสมควรได้แล้ว สมควรได้เป็นอย่างยิ่งพี่น้อง อาจารย์บาสกับน้องเบียร์เนาะครับผมเนาะ เป็นคนที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาได้อย่างมากมายพี่น้อง ไปใดอยู่ใดกะมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ฮอยยิ้มเนาะครับผมเนาะ สำหรับทางอาจารย์บาสและก็น้องเบียร์ และเป็นอีกสองบุคคลเนาะครับผมเนาะ เป็นอ้ายเป็นเอื้อยที่อีหล่าน้อยเฮารักเนาะครับผมเนาะ รักเป็นอย่างมากเลยพี่น้อง สำหรับน้องเบียร์แล้วก็ทางอาจารย์บาส คือจั่งเอื้อย คือจั่งอ้าย และทั้งสองคนเนาะครับผมเนาะ กะฮักและเอ็นดูอีหล่าน้อยเฮาคือกันนี่ล่ะพี่น้อง สิ่งที่ FC เนาะครับผมเนาะ เพิ่นมองเห็น เพิ่นก็อยากซอยซัพพอร์ตน้องเบียร์คนละเล็กคนละน้อย สิ่งที่พอช่วยได้เนาะครับผมเนาะ หลายคนเพิ่นก็อยากซอย คือจั่งพ่อสุบินจั่งซี้เนาะครับผมเนาะ นี่คือ FC อีหล่าน้อยเฮาตัวยงเลยพี่น้อง แล้วก็มีแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาหลายผู้หลายท่านเนาะครับผมเนาะ ที่มอบมาลัยออนไลน์ให้ทางน้องเบียร์ แล้วก็ซอยเนาะครับผมเนาะ ในเรื่องบ้านของน้องเบียร์นำ นี่ล่ะพี่น้อง ความตั้งใจ ความซื่อสัตย์ บ่เคยทำร้ายผู้ใดเนาะครับผมเนาะ มีแต่จะทำให้บุคคลนั้นเจริญมากยิ่งขึ้น บ่าวอีสานก็ขอให้บ้านพลังฮัก พลังฝันเนาะครับผมเนาะ บ้านหอบฝันสองหลังนี้ของน้องเบียร์กับอาจารย์บาส สำเร็จได้ในเร็ววัน เป็นกำลังใจทางอาจารย์บาสและก็น้องเบียร์นำ ใครอยากซัพพอร์ตเนาะครับผมเนาะ ทางอาจารย์บาสและก็น้องเบียร์ สามารถติดต่อได้โดยตรงพี่น้อง ทางน้องเบียร์เลย เฟซบุ๊กตามนี้เลยเนาะครับผม ทั้งของอาจารย์บาสและทางของน้องเบียร์ ติดต่อได้ทั้งสองเฟซบุ๊กเลย เบิ่งในคลิปนี้ก็น่าจะเห็นเนาะครับผมเนาะ ชื่อเฟซบุ๊กของทางอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ สามารถติดต่อได้โดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอนะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา ให้เกียรติลูกสาวเรา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม